สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบนะคะ มาจ้าวันนี้กินข้าวเย็นกับแม่บัวนะคะ กินข้าวเย็นกับแม่บัวค่ะ วันนี้มีไข่ต้ม มีแกงเห็ด อ่ามี เมื่อเช้ากินไม่หมดค่ะหมกไข่มดแดงเข้าตู้เย็นแล้วก็มาอุ่นกินอีก ผลไม้ก็มีแก้วมังกร มีฝักบัว มาแกะกินเม็ดเนื้อในของแม่บัวชอบ มาจ้า กินข้าวกับแม่บัว บาง เอฟ ซี บางคนถามแม่บัว บางคนก็ว่าแฟนเด็กไปไหน บางคนก็ว่าสามีไปไหน ทำไมกินคนเดียว แม่บัวก็บอกอยู่ตลอดมา เขาจะไปทำงานกรุงเทพ ค่ะ ขึ้นมาเดือนละครั้ง ทำงาน <coughs> รับเงินวิกแล้วก็จะขึ้นมา แม่บัวทำไมกินอาหารไม่มีประโยชน์ ทำไมกินแต่ของ อ่าดองๆอะไรก็ไม่รู้ไม่มีประโยชน์ ให้แม่บัวกินต้มไข่ <coughs> แม่บัวก็ลืมสนิท แม่บัวไม่ชอบกินไข่ เมื่อก่อนกินอยู่ แต่ตอนหลังๆตอนแก่นี่ไม่กินไข่ ถ้ากินไข่ วันละสองฟอง ไม่ต้องกินข้าวกันพอดี เพราะว่ามันจะอิ่มก่อน มันจะอิ่มก่อน เพราะว่าแม่บัวกินได้น้อยไง คนแก่คนอายุมาก อายุน้อยถอยลงนี่มันจะกินไม่ได้ อะไรก็กินได้นิดเดียว มีแต่คนผู้สูงวัยเท่านั้นที่เข้าใจกัน คนที่เขายังหนุ่มยังน้อยเขาไม่เข้าใจหรอก คนที่ยังกินได้กำลังกินได้นอนหลับเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจ เขาจะบอกว่าให้แต่แม่บัวกินเยอะๆ แม่บัวน่ะอยากกินเยอะนะคะ อยากกินเยอะๆ แม่บัวก็อยากได้เนื้อได้หนัง แม่บัวก็ไม่อยากผอมแห้งแบบนี้ แต่ทีนี้มาทำยังไงอะมันกินไม่ได้ มันกินไม่เข้า กินได้นิดเดียวมันก็อิ่มแล้วค่ะ ถ้าคืนเรากินเข้าไป มันจะอ้วกมั่ง แล้วมันก็จะแน่นท้องจนจุก ทำให้เราลำบาก แม่บัวก็อ่ะ กินได้เท่าที่กินได้ บางครั้ง เอฟ ซี ก็ว่าแม่บัวเนี่ยกินของไม่มีประโยชน์ ให้กินหมูกินไก่มั่ง ไก่แม่บัวก็กินไม่ได้ <coughs> หมูแม่บัวก็ไม่ค่อยกิน กินได้นิดหน่อย เพราะว่าตอนก่อนนั้นยังมีเรี่ยวมีแรง ยังไม่ผอมแบบนี้แม่บัวก็หยุดกินเนื้อกินหมู มานานหลายปี จะเลิกกินแต่ปลา กับผัก มันเป็นยังไงไม่รู้มันไม่นึกอยาก คือไม่นึกอยากก็ไม่กิน กินของซ้ำซากอะ มันยังอร่อยอยู่ค่ะ ก็เลยกิน ของซ้ำซาก คนมันไม่เหมือนกัน อะไรที่มันอร่อยแซ่บแม่บัวก็จะกิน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 ติดต่อ พอมันเบื่อแล้วมันก็แตะไม่ได้ มันก็กินไม่เข้า ก็เปลี่ยนไปกินอย่างอื่น พอติดใจอย่างอื่น พอมันแซ่บมันอร่อยกินติดต่อกันอีก แม่บัวน่ะเป็นนิสัยแบบนี้ มีช่วงหนึ่ง แม่บัวน่ะ ต้ม ต้มข้าว ต้มกุ้ย กินกับ กับต่างๆ ทีนี้ก็อ๋อ กินเช้ากลางเวน กลางเวนเย็นเย็น กินทั้งมื้อเช้า มื้อแลง ทั้งยามกลางเวน กินกับอาหารอะไรได้หมด ต้มกินอยู่เกือบครึ่งเดือน กินตอนไหนก็อร่อยตอนนั้น แต่พอแม่บัวเบื่อ แทบจะไม่กินเป็นปี ไปแช่น้ำอยู่ค่ะ แต่ก็ยังติด เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเก็บวันนี้จากฟาร์ม ฟาร์มชาวบ้านเลี้ยงกันเอง ฟาร์มเล็กๆ ตามหัวไร่ปลายนา ต้มเสร็จแล้วก็เอามาลงน้ำ แช่น้ำเย็น แต่เขาก็ยังติดอยู่ค่ะ ไปเจอพอดีเขาบอกว่าเขาเก็บวันนี้ ไข่วันนี้ เจอพอดี ไปซื้อมาต้ม เอฟ ซี เป็นห่วงแม่บัว ให้แม่บัวกินไข่วันละสองฟอง จะได้มีโปรตีน จะได้บำรุง ยากเป็นอีหยังดอกแม่บัวก็กินยากไข่นะ ดูค่ะ เนื้อแดงแจ๋เลยค่ะ ไข่ชาวบ้านเลี้ยงเอง มีไม่เยอะวันหนึ่ง ได้วันละสี่ห้าถุง ถุงละห้าสิบบาท ห้าสิบบาท นี่คือฟองหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่สิบฟอง สิบฟองห้าสิบบาท ไปเจอเห็ดทั้งตลาดมีกองเดียว ห้าสิบบาท ชาวบ้านเก็บมาขายได้กองเดียว ไปทำกองขาย ตำป่นก็อร่อยยังติดใจอยู่ ตำป่นก็ได้กินกับผัก อันนี้ก็ใส่ผักเหมือนกันค่ะ ใส่ยอดมะรุม ใส่ แมงลัก แต่ว่าแม่บัวนี่สิกินข้าวได้บ่ละบาทเนี่ย มาค่ะ เอฟ ซี มากินเป็นเพื่อนแม่บัว มาไม่ได้แม่บัวจะกินเผื่อนะคะ ความที่คนไม่ชอบกินไข่บางครั้งบางคราวมันก็ลืมค่ะ ลืมนึกถึง ลืมนึกถึง เนี่ยตะไคร้ดอกอ่อน อร่อยมากค่ะ มันเคี้ยวกรุบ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  กินให้แล้วนะคะ เอฟ ซี ไข่ต้ม กินข้าวไม่ได้พอดีแม่บัว ความจริงเราก็รู้อยู่ว่ามันมีประโยชน์ ความที่ไม่ชอบมันก็เลยไม่นึกถึง ช่วงนี้แม่บัวกำลังกินตีไอ้กำลังติด ติดตำป่นกับผักลวกจิ้ม ไปเอาผักบุ้งแดงมั่ง ยอดฟักทอง ช่อฟักทอง เอามาลวกจิ้ม แม่บัวกำลังติดผัก เพราะร่างกายมันก็ไม่ค่อยมีผัก แม่บัวครับกินไม่เข้า จากเมื่อก่อนอะไรมักจะกินได้หมดไม่ติ ตอนแก่ตอนเฒ่ามานี่มัน มันไม่นึกอยาก แกงก็อร่อยอีกแบบนึง ได้ซดน้ำ แต่ตำป่นนะมันได้กินกับข้าว เอาข้าวเหนียวตุ้ยแล้วก็กินกับผัก ที่นี่กินไข่ไปฟองหนึ่งละอิ่มละ ข้าวคงไม่ลง ลงก็ได้สักคำสองคำ ได้แค่นี้เราคนแก่คนสูงอายุ กินเข้าไปนิดเดียวกระเพาะมันก็ตีบตัน โอ้ยอยากกินเยอะๆ พยายามกินเยอะๆอยู่จ้า เอฟ ซี ทั้งหลายก็กินข้าวเยอะๆนะแม่บัว กินข้าวเยอะๆนะแม่บัว ขอบคุณจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้แม่บัวค่ะ ที่ห่วงใยว่าแม่บัวผอมแม่บัวโทรม พยายามกินอีกลูกหนึ่งมันจะหมดไหม แต่ตอนนี้ก็รู้สึกอิ่มแน่นแล้วค่ะ น้องจ๊อบนะเขาไปทำงานค่ะไปทำงานที่กรุงเทพ ไปต่อบัตรด้วย บัตรอนุญาตทำงานเขาหมดอายุ ก็ทำงานไปด้วย ทำงานกับพี่สาวทำงานก่อสร้าง ไม่ทำก็ไม่ได้ไม่มีค่าใช้จ่าย กลับมาอยู่แม่บัวก็ต้องกินต้องใช้มีค่าใช้จ่าย แม่บัวไม่ได้ทำงานอะไรแม่บัวแก่แล้วไม่มีรายได้ ไม่มีหรอกค่ะเงินเก่าเหมือนที่ว่า เอฟ ซี บางคนที่เข้าใจว่า ยายต้องมีเงินแน่ๆ อืม ยายเลี้ยงเด็กยายมีผัวเด็กยายต้องมีเงิน ถ้าไม่มีเงินเขาก็ไม่อยู่ด้วย ใครไม่รู้จักครอบครัวใครเนาะ ก็รู้อยู่บอกเขาอยู่ตั้งแต่ตอนแรก แม่แก่แล้วไม่มีงานทำ อยู่บ้าน ไม่มีรายได้ด้วย เขาก็บอกว่าคุณพ่อจะทำสวน คุณพ่อจะทำงาน แต่พอขึ้นมาจริงๆแล้ว แม่บัวกับมีแต่ป่วย ป่วยให้เขาดูแล ก็จะปลีกตัวไปทำอะไรได้ล่ะ ก็ได้แต่ดูแลแม่บัว ป่วยนอนโรงพยาบาลเข้านอนโรงพยาบาลเดือนละสามครั้งก็ยังมี ป่วยกระสอบกระแสะที่จริงมันก็ป่วยมานานแล้วล่ะไม่ใช่เพิ่งป่วย แต่เราอายุเยอะขึ้นมันก็ยิ่งป่วยหนักขึ้นหนักขึ้นเพราะมันหลายโรคแม่บัวนะ โรคเกาต์เบาหวาน โรคเหน็บชา มันก็รวมกันอยู่ในนี้แหละค่ะ แล้วไปพอไปหลังจากไปฉีดวัคซีน นะทำให้ร่างกายอ่อนแรง แข้งขาไม่มีแรง ผมก็ร่วง เป็นเหนื่อยเป็นหอบเป็น หน้ามืดเวียนหัวเป็นทุกอย่าง จะลุกจะนั่งจะเดินนี่พอลุกขึ้นนี่น่าจะมืดตึ๊บ ต้องยืนก่อนต้องนั่งลงก่อน ตั้งสติก่อนแล้วค่อยไปต่อไม่งั้นกลัววูบ ก็เป็นอยู่แบบนี้แต่เขาก็ยังดูแล เขาก็ยังไม่รังเกียจ ไม่ใช่มีเงินไม่มีรายได้ไม่มี เพราะว่าอาชีพเคยทำมาก่อนเราก็เลิกไปหมดแล้วเราไม่ได้ทำแล้วเราก็เลยไม่มีรายได้ ก็มี เอฟ ซี บางคนเขาสงสารเขาก็ส่งมาช่วย เขาก็โอนมาให้ บางคนเขาก็ อยากเห็นเราออกไปถ่ายคอนเทนต์กัน ต้องซื้อกินต้องมีค่าน้ำมัน เขาก็ส่งมาช่วยให้ไปทำคอนเทนต์ออกทุนให้ ส่งให้อยู่ให้กิน แต่ไม่ได้เหลือเฟือล้นเหลือหรอกเพราะว่ามันไม่เยอะไม่ถึงสิบคน เอฟ ซี คนที่อายุมากรุ่นแม่บัว หรือว่ารุ่นพี่รุ่นน้อง บอก ทั้งเป็นห่วงและทั้งสงสารอยากให้อยู่ด้วยกัน ไม่อยากให้แยกกัน อยากให้น้องจ๊อบมาดูแลแม่บัวก็เลยช่วย ให้ได้อยู่ด้วยกัน ถ้าไปทำงานมันห่างไกลเวลาแม่บัวเจ็บป่วยใครจะดูแล ก็โอนตังมาให้กินให้ใช้ ไม่เยอะมากมายหรอกค่ะพอได้กิน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ